สวัสดีครับผม เออแม่กับลูกเพิ่นมานะครับ เพิ่นว่าจากได้ท่านโตโต้นะครับผม อยู่ข้างสินค้าครับผมข้างสินค้าโตโต้นะฮะอยู่ออมหน่อย มึงเพิ่นได้อิหยังแน่นี่ โอ
ปิกนิก
้
อันนี้ของหนู
อะไรนั่นอันนั้นอันนั้นของหนูอันนั้นของใครของพี่ก้องไง
อันนี้ป้าดาฝากซื้อ
ป้าดาวเหรอ อ๋อ ป้าดาวฝากซื้อใช่ไหม เอาไป ไปแล้วครับอยากได้ก็ต้องหิวเองครับผม
เราจะช่วยหน่อยอันหนึ่ง
อยากได้ก็ต้องหิวเอง ไปแล้วครับทั้งแม่ทั้งรถลูก <laughs> โอ้ยอีตนคนหน่อยได้วะ อยากได้ก็อยากได้ เออ <laughs> เอา อยากได้อยากได้รถกระถือล็อก <laughs> โอ้ยอยู่ไหนเนาะกุญแจทีนี้
พ่อข้างในเขาเอากันห้าหกอันเลย
อ่าแล้วหนูก็ได้มาเยอะนี่ลูก
หนูได้มาสี่อัน
ฮะ
หนูได้มาสี่อัน
ให้มาสี่อันให้แม่จัดรถเออเบิ่งเบิ่งความพยายามของคุณนายความอยากได้ของเพิ่นเอา
อันนี้ของพ่อ
เออ ยัดเข้าไปยังไงล่ะคุณเธอ เอาเบิ่งเอาครับความพยายามเพิ่น รับรองว่าคนคนนี้บ่ยอมแพ้ครับในความอยากได้ <laughs> นั่นเห็นวะเออ เอา อ่านั่นน่ะ นี่แหละครับความพยายามของเพิ่นนะไม่ยอมแพ้กับความอยากได้นะครับ <laughs> เรียบร้อยหนึ่งแล้วครับยาวๆเออ
อืมให้ยังไงล่ะบัดนี้
แม่อย่าลืมนะอันนี้มันตัวใหญ่เท่าตัวหนูเลยนะ
เออจะเอาไป
มันตัวใหญ่หนูเท่าตัวหนูเลยนะเนี่ย
ไปเอานี่เอาลูกสาว ไปเอาขึ้นรถ
ไม่มีที่นั่งเลย หนูเกาะกระโปรง
อ้าย
รถก็ได้
เอาของไม่ดูรถเองเนี่ย
คือของไม่ได้ดูรถตัวเองเลย
เขามีหมอนแถมมาให้ด้วยคนหนูสามจุดห้าของ
เอาบ่เฮ็ดบ่แล้วดอกครับผม ถึงปล่อยเพิ่นนะเพิ่นจะเอาจั่งใด ให้เพิ่นจัดของเพิ่นเองนะครับ
หนูว่าหนูคงได้นั่งหลังรถแน่ๆ
ฮะ
หนูคงได้นั่งบนรถนู่น
ของเธอต้องเกาะขอบล้อค่ะ เออเอา เอา
มันช่วยแม่
เดี๋ยว
พับลงไปหมดเลยเบาะเบาะแม่พับลงไปหมดเลย
เดี๋ยว
ยังเหลืออีกสามอัน
นั่นแหละไปเลย ก็ได้วะ
ได้แค่นั้นแหละเดี๋ยวปิดประตูมันก็เข้า
ทีมสินั่งได้บ่
ถ้าเธอไม่นอนเบาะลงมา
ไม่
เนาะความพยายามเพิ่นครับเอา
ใส่ไม่
อะไรที่เกินความพยายามเพิ่นเอาเอาที่เรา
เดี๋ยว
อ่า ฝากถึงพ่อบ้านด้วยครับ เนี่ย
มันผิดไม่ได้
เออถ้าแม่บ้านอยากได้ห้ามต่อต้านนะครับ ผู้ใดก็ได้ เออ
หนูคงได้นั่งข้างล่าง
เบิ่งความพยายามเพิ่นอ่าอ๋อโอเคครับผม มากดไลค์แชร์กดแชร์หาดูทุกใจสับกระดิ่งนะครับ
มันบ่ได้นะ
บ่ได้พลาดคลิปต่อไปนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ